รัจฉานวิชา เป็นเรื่องขวางกั้นมรรคผล คติมีสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน เดรัจฉานวิชามีอะไรพระองค์ตรัสไว้ค่อนข้างเยอะ การดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การ ทำพิธีกรรมต่างๆเยอะแยะเลย เพราะว่าสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรม ไม่ได้เป็นไปตามการโดนบันดาลของใครถ้าเราคิดว่ามีใครโดนบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความเข้าใจผิด มีคนที่เขาตายไปแล้ว ญาติเขามาบอกพระพุทธเจ้าว่า สามารถทำให้ญาติเขาไปสวรรค์ได้ไหมเพราะว่า สมณพราหมณ์คนนี้เขาบอกทำได้ ด้วยการสวดอ้อนวอนเดินเวียนรอบพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าคนที่ตายไปเนี่ย ทำอกุศลกรรมบท10ต่อให้ไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบคนนี้ก็ยังไปนรกอยู่ดี เพราะกรรมที่เขาทำไว้นั้น สัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามการอ้อนวอนการบวงสรวงการดลบันดาลของใคร อันนี้เป็นความเข้าใจผิด นั่นคือเหตุที่พระองค์เนี่ย ต้องอธิบายเรื่องกรรม เราอยากจะแก้กรรมสิ้นกรรมแต่เราไม่เข้าใจเรื่องกรรมว่ากรรมคืออะไรพระเจ้าจึงบอกกรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชและผืนนา แบ่งเป็น3ผืนนาเลวปานกลางดี หรือผืนนามี4คือก้อนกาย เวทนาสัญญาสังขารดังนั้น ตัวเราคือระบบของกรรมเลย แล้วเราจะไปหนีมันยังไงวิธีหนีคือต้องถอนอุปทานว่ากายไม่ใช่เราดังนั้นมรรคมีองค์8จะ เมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยจะเป็นเหตุให้เรารู้ว่ากายและใจเนี่ยไม่ใช่ของเมื่อถอนอุปทานได้กรรมก็สิ้นเนี่ยวิธีดับกรรมดับอย่างนี้ ดังนั้นไปนอนในโลงไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ไม่มีทาง กรรมยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆคุ้มครองใครได้สิ่งที่คุ้มครองเราได้เนี่ยพุทธเจ้าบอกกายคตาสติ การดึงจิตกลับมาที่กาย เอาจิตกลับมาสู่ภพของตนกายนี้เป็นภพของเราพระองค์เปรียบเหมือนตอนเทวดากับอสูรรบกัน แล้วอสูรแพ้ อสูรก็จะรีบกลับเข้าสู่ภพของตน เทวดาจะทำอันตรายไม่ได้ ถ้าเทวดาแพ้เทวดาก็กลับเข้าสู่ภพของตน อสูรก็จะทำอันตรายไม่ได้ การดึงจิตกลับมาสู่ภพของตนเนี่ยอมนุษย์ จะเบียดเบียนเธอไม่ได้ จะเปรียบอีกอย่างว่า เปรียบเหมือนเนี่ย เธอโยนก้อนหินขนาดใหญ่ ลงไปในกองดินเปียกก้อนหินจมลงไปไหม มารจะได้ช่องมารจะได้โอกาส นี่คืออุปมาของการไม่ตั้งจิตไว้ในกาย แต่ถ้าตั้งจิตไว้ในกายจะอุปมาเหมือนการโยนกลุ่มด้ายเล็กๆลงไปบนแผ่นไม้กระดานแข็งกลุ่มด้ายจะไม่ได้ช่องในไม้กระดานนี่คืออุปมาการตั้งจิตไว้ในกายกายคตาสติ มารและอมนุษย์จะทำอันตรายเธอไม่ได้ดังนั้นไม่ต้องพกเครื่องรางของขลังอะไรเลยโยมไปตัวเปล่านี่แหละ ดึงจิตอยู่กับกาย